กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับพวกผม midtiong นะก็วันนี้อยู่ในเกมเอ่อ The Flame in the Flood อีกเช่นเคยนะครับ น่าจะ part ที่เจ็ดแล้วมั้งนะ ก็มาดูก่อน มาดูต่อดีกว่าว่าจะรอดไปถึงเมื่อไหร่ครับนะ อาจจะเป็น part สุดท้ายก็ได้นะ อาจจะจบกันที่ part นี้ก็ได้นะ เพราะว่ายิ่งยาวยิ่งยากนั่นเองครับ โอเคอ่าเรามาค้างที่เกาะนี้ใช่ไหม อ่ากดอะไรให้ลืมเลย item เมาส์อยู่ไหน สภาพอาการหิวน้ำนะครับนะ ไว้ก่อนเดี๋ยวไปสำรวจก่อนแล้วกัน อ่า เสียงไม่เพาะเลย อุปกรณ์มี โอเค หมาหอน ผมวางไอ้นี่กันไว้ก่อนเลย นี่ทิ้งไว้ก่อนเลย โอเค มันจะมา ง่ำง่ำ กินไปหนึ่งตัว มีอีกไหม ตัวเดียวว่าเปล่า โอเค เสร็จแล้วหนึ่ง เอาเนื้อมันเดียว อย่างอื่นไม่เอา อ่า แคทเทล บานเบอร์เลยแฮะ เอามาสัก เอามาเผื่อไว้ มี อ่า นี่ เท่ากับว่าไม่เสียอะไรมากนะครับนะ มีส่วนอุปกรณ์ เขาเรียกว่าไงนะ ทำยาพิษนะครับ เนื้อยาพิษ โล่งจังแฮะ มันโล่งมากเลยที่เนี่ย หลังๆมันไม่ค่อยมีอะไรแล้ว ตัว Exam Point The Good of Pen Box ช่างมันเถอะ มันไม่เกี่ยวกับเนื้อเรื่องอะไรเท่าไหร่ละนะ เซฟ เซฟนี้ เอ้ย ไม่ใช่ดิ อ่า เซฟนี้คือเล่นตายเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นนะ ไม่ต้องสนเนื้อเรื่องอะไรมากมายละนะ เขาเรียกว่า survive ไปได้ถึงไหนกันเอง หมดแล้วมั้ง ไม่มีอะไรเลย มียูคายอันเดียวเนี่ย เฮ้ย เกินไปมุ้ย เกินไปเปล่า ถามจริง มีแค่นี้เหรอ หนังหมาป่าด้วยกัน แค่นี้ก็แค่นี้ มีให้แค่นี้ มีเพียงเท่านี้ก็เอาแค่นี้แหละ นอกจากแคทเทลก็ไม่มีอะไรแล้วอ่ะ อย่างน้อยมันก็พอกินได้วะ ถึงมันจะเพิ่มไม่เยอะก็ตาม โอเค เรา หิวน้ำใช่ไหม กึบไปก่อนแล้วกัน ก็จะเหลือขวดเปล่าหนึ่งอัน การหิวข้าวไม่เท่าไหร่ ก็ make the เชือกไป make the เชือก แล้วก็อุปกรณ์มีดใกล้จะพังอยู่แล้วไม่เป็นไรละเอาให้พังไปข้างนึงก่อน ยูคา กินอิ่ม แล้วก็มียูคาไหนนะ อีกอันนึงใช่ไหม ที่ยังไม่เอามาทำ ก็ไม่เป็นไรมั้ง ตอนนี้ ลุยต่อเลย ไป จะนับนี่เป็นเกาะแรกดีไหมเนี่ย เออ นับเป็นเกาะแรก เหลืออีกสองเกาะนะครับ โอเค มีร้านซ่อม เข้าร้านซ่อมต่อเลยกัน ร้านซ่อมเอาอาจจะไม่นับไปเลยหน่อย เออ จะได้ประหยัดเวลา ลำเหลือเกิน จังหวะนี้ รีแพร์ ก็ต้องเช็คก่อนว่าเรามีอุปกรณ์อะไรที่ เอ้า quest เสร็จซะงั้น เราสามารถทำอะไรได้บ้างมากกว่า เอ่อ จริงๆอยากได้ที่พักนะ จะได้ไม่ต้องไปเสี่ยง แต่ดูแล้วไม่ค่อย work ก็มี ตัว Raft Framework กับนี่ทำช่องเก็บของเพิ่มได้ ทำตัวกรองน้ำ ใช้อย่างเยอะเลย โคตรเยอะในการใช้เลย อ่า frame ทำได้หนึ่ง เพราะมี ไม้ แต่ตัวนั่นทำไม่ได้เพราะไม่มีน็อต ก็น็อตไม่พอนั่นเอง เออเขาเรียกว่าไงไอ้ตัวเนี้ย น็อตขาดไปหนึ่งตัว เป็นกรรมแท้ๆ ไปต่อ แก๊สไม่ต้องเอาหรอก เพราะยังไงก็ไม่ได้ใช้ เพราะเรายังไม่มีเครื่องยัง เอ่อ ป้าย นู่นนู่นนู่นของของไอเทม เลี้ยวหน่อยครับ เลี้ยวหน่อย ไปไปไป ได้ข้าวโพดมาเจริญแหละ พอกินไหมนะข้าวโพด โอเค เกาะที่สองแล้ว มีแอลกอฮอล์ มีคิท เอ่อ พวกตัดเย็บแล้วก็ผ้า งู <laughs> เจริญละ งูเห่า งูเห่า กัดมัน คืออย่างน้อยก็กัดช่วยกันกัดหน่อยดิ เดี๋ยวคาบไอ้เนื้อนี่ทิ้งไปก่อนแล้วกันนะ จะได้ไม่เน่า แล้วก็ สักกึบหนึ่งนะ จะได้ไม่บูด <laughs> เช้าแล้วสว่างขึ้นมาหน่อย มองเห็นอะไรชัดเจนขึ้น แล้วมองเห็นงูชัดขึ้นด้วย อ่า มิว quest เสร็จแล้วใช่ป่ะ เอ้า เออดี เนี่ยเกมมันชอบทำอย่างเงี้ย เวลาเราขาดอะไรอะมันมักจะโผล่มาในจังหวะที่เราไม่ต้องการนะ ไม่ใช่นะ มันมักจะโผล่มาแบบนี้แหละ เออ ลืมรับ ทัก message Made the shape เอ้ย ทำเนื้อแน่เลยใช่ไหม ภารกิจให้ make the shape เอ่อ cooking meat สิบอันได้ dandelion นะครับ เฮ้ยมึงเห่า ไม่มีไงนั่นไงกูว่าแล้วมีหมูจริงด้วย หมูชั่ว อย่าให้มันเป็นภัยกับชีวิตนะ หนังหมู ไม่ทำอะไรมั้งเอาเอามาก่อนละ แล้วก็ไม่สามารถคราฟอะไรได้นะเพราะ ขอโทษนะครับมูไองูมันก็อยู่มุมล่างนะเราก็มองไม่เห็นนะมุมกล้องมองไม่เห็นอยู่ตรงไหนวะ นี่ไงตรงนี้จริงด้วย เห็นไหมมุมกล้องมองไม่เห็น จุดพักผ่อน ไม่ใช่ว่านอนแล้วเจอไอหมาป่านรกอีกนะสี่ชั่วโมงพอเอ้ยครึ่งหนึ่งพอ สองชั่วโมงแล้วก็ไปต่อแล้วงูมันก็จะมาล้อมเราใช่ไหม โอเคไม่มีอะไรแล้ว เราคราฟแท็บรอไว้เลยเอ้ยเราคราฟธนูได้นี่หว่าไม่เอาดีกว่า ธนูมัน ไร้ประโยชน์ ยิงได้แค่งูกับนกเนี่ยแหละธนู ยิงอะไรไม่ค่อยได้ อย่างเราก็ไม่คิดจะล่าหมีด้วยนะครับนะ เพราะไงก็ไม่ได้ใช้อะไรเท่าไหร่เลย ไปต่อเลย ไปหมูขึ้น เราต้องไปเกาะที่สามแล้ว Let's go เออ ไป เคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูง เรามี engine <laughs> อ่าเรียกว่าไงฮะ กำลังอะไร arm engine นะครับเรียกว่า arm engine นะคือกำลังแขน <laughs> ด้วยพลังของ arm engine นะเราจะเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูง นะ แต่เปลืองน้ำน่าดูเลยทำแบบนี้เนี่ย โอ้แล้วมันไหลช้าโคตรเลย พับผ่าสิ มันเป็นโซนที่ไหลช้า ไป น้ำนิ่งน้ำนิ่ง โอ้เราถึงจุดซ่อมแล้ว เออควบไป ไปเลยไปเลย reload แป๊บนึงรอแรงเรา reload เอ่ออืม โอเคถึง แล้วเราอาจจะปิดท้ายด้วยเกาะนะครับการอัปเกรดเรือนะ ได้ Light on Supply ก็อยู่ที่ว่า โอเคมีที่นอนนะนะ ที่นอนละหนึ่ง ปริ้นไม่ได้ใช้เท่าไหร่ของเต็มอยู่ มีหมาป่ามีหมูไหมมีอะไรไหม คือถ้ามาแล้วไม่มี อะไรเลยมันก็เกินไปอะไรเห่าอะไร ไม่มีเนี่ย โอ้มีนี่หว่าตัวเบลอเลย คือไม่เจออย่างอื่นนะแต่เจอตัวเบลอเลย ใหญ่เชียว ไปต่อดีกว่า ไงที่นี่ก็ไม่มีอะไร เท่าไหร่ละมั้งนอกจาก คุงหมี โอเคเก็บนี่แล้ว เพ่นแล้วครับ Let's go ไปเร็ว อย่าไปสู้มันแม่งตบทีเดียวตายไม่คุ้ม part นี้ไวมากเลย กี่นาทีแล้วเนี่ย ไป โอ้ยเฮ้ย แหม เกมเกาะมันดูดนี่ยังไง เกาะมันดูดแหละ ไป มัน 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 มันมัน เป็ดอ่าทีนี้เราก็คราฟได้แล้ว อ่าในส่วนของเอ่อ อัปเกรดนะครับนะ ลาเฟรมเรามีแล้วใช่ไหม เราขาดอะไรเอ้ยเอ้ยโอ้โอ้ my god จะบ้า ขอแวะก่อนขอแวะก่อนกลับไปใหม่ได้ไหมอ่ะ โอ้แล้วก็อาการหิวน้ำมาด้วยโอ้ย แย่แล้วจะตายก็เพราะไอ้แบบนี้แหละมือลั่นเนี่ยแหละ แล้วเกาะก็อยู่ฝั่งนู้นซะด้วยนะ โอ้ยให้ได้อย่างนี้สิแล้วก็ไม่รู้เกาะน่าจะมีหรือเปล่า จะหิวน้ำตายอย่างงานนี้ดูทรงแล้ว กินน้ำในเรือก็ไม่ได้ด้วย เราต้องไปแล้ว ไม่มีทางไปมันต้องไปอ่ะ ผมว่าเกมจะจบเนี่ยแหละครับนะเพราะมือลั่นเลยครับออกจากไอ้เนี่ยมา แล้วดูจากสภาพผมว่าไม่น่ารอดแล้ว นะหิวน้ำตาย นะครับ แล้วดูรถพวกๆเลยน้ำ เว้นแต่โชคดีจะเจอเกาะนะครับ นี่คือการจบนะ น่าจะจบเซฟนี้แหละ ดูทรงแล้ว อีกสองร้อยเมตร มีเกาะเป็นป่า นะ อาจจะเป็นเกาะสุดท้ายนะครับนะ จะถึงหรือเปล่า พยายามไม่กด spacebar ด้วยนะ เพราะว่ามันเปลืองน้ำ แต่ไม่กดก็ไม่ได้ปะวะ <laughs> จะตายแล้วเนี่ย มันก็ไม่ต่างกันเลย ไปเร็วหน่อย อีกนิดเดียวจะรอดไหม เจ็ดสิบเมตร ขอร้องล่ะ ถึงเกาะนอน อื้อหือ กดเลย กดเลย กินเลย ด่วนเลย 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 ดกไป ดกไป มีหมาด้วยใช่ไหม อ่า ครับ เนื้อนรกก่อน เหมือนมีเสียงงูด้วยนะ โอเคครับ เนื้อนรกต่อ นี่ กินนิดนึง ทำอันนี้ ทำเป็นผ้า โอ้โห เอ้ย กดผิดทีชีวิตเปลี่ยนเลยอ่ะ กดผิดทีชีวิตเปลี่ยนอ่ะ เวรกรรมแท้ๆ แล้วก็ raft frame ใช่ไหม เราก็ไม่ต้องใช้แล้วมั้ง เพราะเรามี raft frame แล้วเราขาด เอ้ย มันต้องใช้ไอ้นี่นี่หว่า อีกตัวหนึ่ง มันก็ยังใช้ไม่ได้อยู่ดีอ่ะ ขาดน็อตอีก ตัวอัปเกรดผ้า ว่านหางจระเข้ไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน แก๊ส แก๊ส ไม่รู้ไว้ทำอะไร ธนุไว้ก่อน ไม่รู้ทำอะไร ผ้าเยอะนะ ตัวกรองน้ำ มาเยอะเลย เอาไว้กรองนะครับ ทำตัวกรองน้ำก่อน แล้วก็ใช้ซะ ตัวกรองน้ำกรองได้ตั้งสามครั้งนะครับ ก็ใช้ไป ลืมออก หรือเปล่า หรือใช้ครั้งเดียว เอายังเหลือครั้งหนึ่ง อ่า กินไป แล้วก็ เติมไป ฟื้นฟูตัวเอง แต่อาการง่วงนอนก็กลับมาหลอกหลอนเราอีกครั้ง เรียบร้อย บุก วอ มีวอ เอาสิ เอาสิ วอ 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 ไปโดนงูกัดไป โดนงูกัดไป เฮ้ย มันใกล้ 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 มันใกล้เกินไปละ มันใกล้เกินไปละ เอ็งจะใกล้เกินไป ใกล้เกินกว่า อ่ะ หมาป่าอะไรวะ หมาป่าปกตินี่ โอ้โอเคหมาป่าปกติ ไอคนดูไม่ปกติ <laughs> ไอคนเราเราคนเล่นนะไม่ปกติ ระแวงไปซะหมดเลย หลอนและยิ่งเล่นนานยิ่งหลอนนะครับ แก๊งกระต่าย ผมต้องล่อกระต่ายไป งูกัดงูกัด ให้งูมันกัด เฮ้ยงูนี้ เฮ้ย พวกงูมึงแบบ โพซิชันเฮียมาก ไม่ มึงจะ มึงจะเข้าหลุมไม่ได้ หลุมไม่ใช่ที่ของเอง ขุมนรกต่างหาก ล่อไปล่อมาโดนซะเองไง เวิร์มส์ เอาอีกแล้วเหรอ อย่าบอกอะ Bed in the floor เออช่างมันเถอะ ตรงนั้นก็มี ตรงนั้นจะไปยังไงล่ะทีนี้ ตรงนู้นไม่มีไอเทมใช่ไหม ด้านซ้ายมีแต่งู เจริญละ มีเอ็กแซมไม่อ่านหรอกเสียเวลาชีวิต งู หมูอ๋อพระคน ไหนได้มา อืม เอ็งจะเอาอย่างนี้ใช่ไหม ฉันจะล่อมาทางไหนได้บ้างเนี่ย นี่สินะ เออ ไปหนึ่งทีไปดิ ไปดิ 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 โดนไปหนึ่งทีแล้วเป็นไงอะเพื่อน เฮ้ย มัน มัน มันเบรกอะ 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 มันมีเบรกอะ นี่ เป็นไงล่ะ อิ่ม เป็นไงล่ะ อิ่ม คนเล่นน่ะอิ่มเลย แง่แฮ่แฮ่เออ อะไรอะ โอ้ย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  โอ้ย โอ้ย เวรกรรมแล้ว ลืมไปว่าต้องนอน ชีวิต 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 อ่ะ เอา my god ไม่มีที่นอน เอ่อ มันมีอะไรช่วยให้ตื่นมั่ง ไม่มีกาแฟเจริญแล้ว โอ้โห อ้าว ไม่ เอ็งนอนได้ไหมอ่ะ โอ้โห นอนตรงนี้เลยไม่ได้เหรอวะ โอ้ย เออ มันปลดข้างแคมป์ได้ว่ะ โอ้โหลนโลก นอนกับพื้นเลย เออ โอ้ย ตกใจ โอ้ย โอ้ย ตกใจ หาย มาแบบไม่ให้สู้ไม่เสียง เราก็เลย เออ เออ มันนอนกับพื้นได้นี่หว่า ตัวนี้ตัวป้องกันพิษเอามาด้วย เออ ถ้ามันนอนกับพื้นได้ก็ดีเหมือนกันนะ เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้ว โลก โลกเลย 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 ไอเราก็นึกว่าน้ำเป็นพิษ ปะโถ โอเค เดี๋ยวไปสักเกาะนึงกันแถมแล้วกันนะครับนะ ไป ไหลไป ไปแคมป์ เออ ไปแคมป์ดีกว่า ได้มีที่พักหน่อย จริงๆก็พักไปแล้ว <laughs> พักไปในสภาพเนี่ย เอ้ย อย่างน้อยก็ไปย่างเนื้อย่างอะไรหน่อยวะ นะ แต่ทางไปมันดูลำบากอย่างเนอะ ไปแคมป์ แคมป์ เลี้ยวเข้าแคมป์สิครับ มันจะดูด มันจะดูดออกไอ้นี่ เอ้ย เอ้ย เลี้ยว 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 อ่า นี่ เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้โห เอาใจมา เดาใจมันไม่ถูกกับไอ้ท่อนไม้นรกเนี่ย เออ ไป ที่สุดท้าย แล้วก็เป็นที่เซฟ โอ้ย โลก โลกเลย นึกว่าล่วงแล้ว ไปฮะ มีทั้ง อืม รับจากภารกิจ ฟิกเอ็มอัพ คืออะไรอะ เสียงมันโหยหวนจังวะ Repair the raft โอเค ซ่อม กูจะเจออะไรเนี่ย พี วี พี กัน เสียงเหมือนมี มีการ พี วี พี เสียงน่ากลัวมาก นั่นไงเสียงหมี พี วี พี กับ การต่อสู้กันเกิดขึ้น ในขณะนั้น สู้เขา พี่หมี ผมเชียร์คุณ จัดการมัน ฆ่ามัน เฮียสามลุม สองลุม เสร็จเมื่อไหร่บอกด้วยกันนะครับ จะรออยู่ตรงนี้ รอห่างๆอย่างห่วงๆ แต่ก็เสียวๆแบบพุ่งแบบ วอกันอยู่นะ แต่พุ่งมาหา การหิวน้ำ เอ่อ ลุงไม่กลัวเหรอครับ น็อตเยี่ยมไปเลย คือ ลุงแม่งอยู่คนเดียว เฮ้ย ซื้ออะไรเปล่า มีการแลกเปลี่ยน Well meet your friend โอเค กดน็อต Now travel นักท่องเที่ยว you know เกี่ยวกับความเย็นเราปั๊บปั๊บโบนไหนอ๋อ เย็นตอนกลางคืนนะอากาศเย็นตอนคืน เย็นเข้ากระดูก และบิดเพน เอ่อ ไม่มีเลย และบิด เพชรเพน อะไรอะ เหมือนต้องการไอ้ นั่นหรือเปล่า แลกกับสเปียร์แท็บก็ไม่อะ <laughs> อ่า how to about เกี่ยวกับ สมิธทีนไหม โอเค ก็คือมันไม่มีอ่ะ <laughs> ของไม่มีแล้วทำไงเรา โอเค ให้แลกกับชาแล้วกัน อ้าว อ๋อ คือเข้าใจแล้ว เราได้ แล้ว เราได้อะไรมาวะ What the fuck คือหนังหรือบิดอ่ะ หนังกระต่ายอ่ะ เอาไปแลกกับอะไรชา เอ้ย แต่ชาเรามีเยอะแล้วไม่เป็นไรหรอกนะครับ ชาเราแน่น นะ แลก ชาอุ่นๆแลกกับ โอ้ รังมดทั้งนั้นเลยเว้ย เจ้าช่วย วอเสร็จยังครับ ไม่ทราบ อิ่มหรือยังพี่หมี โอเค เดี๋ยวขอเก็บชา เอ้ย เก็บ ซิดนั่ง แล้วก็ครับ ของกิน เนื้อ ที่ได้มา คาไปหมด อ่า ยูคาด้วย อ อ่า ไอ้นี่ อ ไอ้นี่ อ น้ำสมุนไพร เรียบร้อย อย่างนี้เราก็กินยำยำยำซะ เพิ่มกำลังวังชา แล้วก็เก็บเข้าสแต็ก ได้น็อตมาเพิ่ม เยี่ยมไปเลย ไว้อัปเกรดในภายภาคหน้า มีเชือก ทำเชือกเพิ่มอีกสักสองอัน กระเป๋าทำไม่ได้แล้ว อันนี้ดรอปไปเถอะ ไม่มีประโยชน์ เก็บชาเข้าที่ ข้าวโพดมันยังขาดอีกสักอันหนึ่งมั้งเนี่ย ไม่สามารถทำได้ใช่ไหม จริงด้วยขาดอันหนึ่ง แล้วทำอะไรไม่ได้ด้วยกับข้าวโพด ปล่อยไว้นานก็เคี้ยวซะ เคี้ยวเล่นแล้วกัน ผมจะเสี่ยงไปเก็บหนังม้า เนื้อดิไม่ใช่กันหนังเลย ไอ้พี่หมีเขานอนอยู่ตรงไหนอ๋อข้างบนใช่ไหม เฮ้ยโอ้ยตกใจ ตกใจหมดเลยพ่อ โอ้โหจริงสามลุมหนึ่งเอาอยู่ โอเคเมื่อเรามีพี่หมีคุ้มกันหมาแล้วนะครับนะ เราก็ปลอดภัยนะครับนะ โอเคเดี๋ยว สลีปแล้วกันนะครับเป็นอันจบคลิปนะ สักนี่สิบสองครับนะโอเค ก็หวังว่าทุกท่านคงจะสนุกนะครับก็ถึงเวลาสมควรแล้วครับนะกับผมมิชชั่นจีนะครับขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าก็ชื่นชอบกดไลค์ subscribe หน่อยครับดูแลสุขภาพตัวเองครับล้างไม้ล้างมือสะอาดปิดปากปิดหู อ่าเรียบร้อยนะครับเวลาออกไปไหนครับดูแลมือเท้าครับช่วงนี้ฝนตกหนักครับเพราะพายุเข้าเลยนะดูแลสุขภาพตัวเองครับ กราบสวัสดีครับ